ในสถานการณ์วิกฤตโรคไวรัสโควิด-19 แบบนี้หลังจากที่เหล่าหมอและพยาบาลออกมาขอความร่วมมือโดยการถือป้ายเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณโปรดอยู่บ้านเพื่อเราซึ่งพอนักร้องชื่อดังเคน วงซีลเห็นข้อความนี้นะคะก็เลยขอเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนทำตามและส่งกำลังใจไปให้กับบุคลากรทีมแพทย์บ้างโดยมีข้อความว่าเราช่วยคุณหมอได้ง่ายๆแค่อยู่บ้าน
รู้สึกว่าอยากลองเชิญชวนครับ เรามาเปลี่ยนวิธีกันไหม แทนที่จะเปิดแอปนั้นตลอดเวลาดูข่าวสาร เราลองพักบ้างครับ แค่เปิดกล้องแล้วมองตัวเองดูว่าเราได้เริ่มทำอะไรแล้วบ้างหรือยัง ยังออกไปรับเชื้ออยู่ไหม มีโอกาสที่จะกลับมาปล่อยให้กับคนในครอบครัวเราหรือเปล่า จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกรับเชื้อ เราปลอดภัย คนในบ้านก็ปลอดภัย ปัญหาก็ลดลงด้วย เอาเวลาที่หยุดทั้งหมดยาวๆเนี่ย พัฒนาศักยภาพของตัวเอง เมื่อเหตุการณ์สงบ เราจะได้พบแสงสว่าง ผมคิดว่าน่าจะลองดูนะฮะ เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้หมดครับ แต่เราลดปัญหาไม่ให้เพิ่มขึ้นได้ ก็ลองฝาก ไปลองทำกันดูครับ ปรับแนวคิดเปลี่ยนมุมมองนิดเดียวเองครับ ขอให้ทุกคนโชคดี และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนดนตรีครับอย่างคุณก้องห้วยไร่ที่เมื่อเห็นวิกฤตแบบนี้ครับเจ้าตัวเลยทนไม่ไหว ขอส่งกำลังใจช่วยเหลือสังคมด้วยการมอบรถให้แก่โรงพยาบาล โดยโพสต์รูปผ่าน IG ส่วนตัวครับพร้อมกับแคปชั่นก้าวตามฮอยซอยบ้านเกิด โครงการเล็กๆที่รวมตัวกัน เพื่อหารายได้มอบให้โรงพยาบาลทั่วภาคอีสาน วันนี้ได้ส่งมอบรถ ambulance ให้โรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัย เพื่อใช้ในการขนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน ขอบคุณทุกบาทที่ช่วยกันบริจาค ขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้อง จังหวัดต่อไปโควิด-19 หายเมื่อไหร่เจอกันครับ ถึงแม้จะมีวิกฤตขนาดไหนก็ยังทำให้เห็นว่าคนไทยนั้นไม่ทิ้งกันนะครับ